เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ชิปสโตร์ สวัสดีครับกล้าผมเบเกอร์กิมแคสเตอร์และก็ยังอยู่กับภาพใหม่คุณ Scott Cawthon รับ Five Nights at Freddy's Halloween DLC นั่นเองครับผมนะ อย่างที่ท่านเห็นครับผม ดังนั้นก่อนที่ผมจะสาธยายถึงความ genius ของผมเรามาดูรายละเอียดของภาพใหม่นี้กันก่อนดีกว่านะ ก็ไม่รู้ยังไงก็บอกไปหลายครั้งแล้ว genius มันก็เบื่อเหมือนกันนะ แต่ว่ามัน genius อะทำไงได้นะช่วยโอเคมาเริ่มดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างครับผมนะ ก็จากที่ดูผิวเผินก็อย่างที่ท่านเห็นครับผมนะ นี่คือภาพฉาก jump scare ของ Nightmare Chica นั่นเอง เพียงแต่ว่าเติมไฟสีส้มๆเข้าไปในดวงตาทำให้มันดูแลคล้ายกับจะเป็นหัวฟักทอง ก็เป็นการต้อนรับ Halloween ครับ ก็คือแค่เอาภาพของ jump scare ของ Nightmare Chica มาเติมแสงเข้าไปให้มันดูเป็นหัวฟักทองเท่านั้นแหละครับภาพใหม่อันนี้นะ ไม่ค่อยลงทุนไม่อะไรเท่าไหร่ครับ ออกแนวเล่นง่ายด้วยซ้ำจริงอยู่ครับมันสวยแต่ว่าเล่นง่ายไปไหมนะครับคุณสกอตนะ แล้วก็ข้อความที่ถูกเติมมาจนเต็ม ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แล้วก็ข้อความ see you soon แปลตรงตัวก็คือเจอกันเร็วๆนี้ ก็ 31 ตุลา วันที่ผมทำนี้ก็คือวันที่ 30 ตุลาแล้ว ดังนั้นพรุ่งนี้อ่ะ <laughs> ไว้ภาพสุดท้ายมาก็รอเล่นเกมพรุ่งนี้เลยครับผมนะ นั่นแหละครับ ก็น่าจะเป็นเท่านั้นนะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เพราะนี่ก็เป็นแค่เอาภาพเก่ามาเติมแสงเท่านั้นเอง ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมากนะ และถ้าเกิดลอง save ดูแล้วก็จะมีคำว่า boo ขึ้นมาครับผมนะคำว่า boo นี่คืออะไรคำว่า boo ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษมันจะหมายถึงคำว่าโฮ เสียง boo เสียงโฮของคนดูครับ ดังนั้นคำว่า boo ในที่นี้น่าจะสื่อถึงว่า อาจจะเป็น สิ่งที่คุณสกอตคิดเมื่อผู้คนทั่วไปได้ดูภาพนี้ครับ บอกว่าฮูอะไรเอาภาพเก่ามาเล่นใหม่อะฮูฮูฮูคุณสกอตเลยตั้งชื่อคลิปได้ตั้งชื่อภาพนี้ว่าฮูครับ boo ไม่ได้เรื่อง คือคิดว่าเราคงจะโหแน่ๆที่เอาภาพเก่ามาเล่นใหม่นะเล่นง่ายนะ แล้วก็น่าจะเท่านั้นแหละครับ ทีนี้พอลองฉายแสงดูจะมีอะไรใหม่ไหมผมก็ลองฉายแสงมาแล้ว ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรซ่อนครับ รอบนี้ไม่มีอะไรซ่อนอยู่เลย ใช่ครับผม ก็น่าจะจบแล้วครับสำหรับรายละเอียดของภาพนี้นะ อย่างที่บอกไปครับมันเป็นภาพเก่าเล่าใหม่แล้วคงไม่มีอะไรจะเล่ามาก ทีนี้ก็มาสาธยายถึงความ genius ของผมดีกว่าว่าผมได้ทายอะไรไว้บ้างนะ อย่างแรกเลยก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วครับผมนะ ผมทายไว้ว่า 30% จะไม่ใช่ Nightmare ตัวละครใหม่แต่จะเป็น ตัวละครเดิม แต่ว่าเอามาทำให้มันดูมีสีสันมีอะไร เป็นการปิดฉากของคุณ Scott Cawthon ไม่ใช่ตัวใหม่ ดังนั้นมันบอกอะไรแล้วครับ การที่มันเป็น Nightmare Chica ภาพนี้มันบอกอะไรแล้วครับ มันบอกอย่างหนึ่งเลยคือ ภาพแรกสุดของเซต Halloween นี้ไม่ใช่หัว Nightmare Springtrap อย่างที่ท่านเข้าใจกัน ครับผม ซึ่งในตอนแรกภาพนี้ก็จะมีรูปร่างจะคล้ายๆกับภาพแรกครับ คือจะเป็นหัวเฉพาะหัวของ Nightmare Chica แล้วก็มีแสงไฟ เพียงแต่ว่าคุณสกอตน่าจะทำไม่ทัน ก็เลยเอาแค่เอาภาพของ Nightmare Chica มาแล้วเติมไฟเข้าไปในภาพเดิม แต่ถ้าเกิดคุณสกอตทำทันแล้วก็ภาพนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับภาพแรกก็คือจะเป็นหัว ดังนั้นถ้าเกิดจะเข้ากันกับภาพสุดท้ายที่เป็น Nightmare Chica ภาพแรกจะต้องเป็น Nightmare Bonnie ครับผม ดังนั้นมันไม่ใช่ Nightmare Springtrap แล้วนะครับ ดังนั้นใครที่คิดว่าภาพแรกเป็น Nightmare Springtrap หรือคิดว่าภาพสุดท้ายนี้ก็น่าจะเป็น Nightmare Springtrap ก็ต้องขออภัยด้วยครับ คุณคิดผิดมาตลอดนะ <laughs> และก็อย่างที่สองที่ผมพูดไว้อย่างถูกต้องชัดเจนในคลิปที่แล้วก็คือ การที่คุณสกอตทำภาพไม่ทันจนต้องเติมจุดมาแบบลวกๆนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไป part ที่แล้วครับ คือคุณสกอตเขาเติมจุดมาพรวดๆเลยใช่ไหมตอนแรกมี 3 จุดสักพักเป็น 6 จุดทันที แล้วก็คำที่เติมมาเกือบเต็มใน part ที่แล้ว เพราะอะไร เพราะคุณสกอตทำไม่ทันและวางแผนว่าจะวงภาพนี้เป็นภาพสุดท้าย ตามที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้ว และการที่เขาเอาภาพเดิมมาลงนี่ยิ่งยืนยันเลยครับว่าเขาทำไม่ทัน เพราะไม่มีเวลาแม้แต่จะไปทำโมเดลให้มันแบบภาพแรกต้องเอาภาพเดิมมาทำคือทำไม่ทันจริงๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปอีกแล้ว Nailed it เรียกว่าเป๊ะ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 ยกเว้นแต่ว่าที่ผมลงเปอร์เซ็นต์ของ Nightmare Golden Freddy ค่อนข้างจะเยอะไปหน่อย 60% ใช่ไหมถ้าเกิดผมเอา 30% มาเป็น 60% นี่ผมจะทำให้ทุกอย่างเป๊ะหมดเลยครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจไง ก็เลยได้แค่ 30% ที่ถ่ายไว้ แต่ 30% ก็โอเคครับ นะ ก็ยังคง genius ต่อไป ก็โอเคครับผม และนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของเซตภาพ Five Nights at Freddy's 4 Halloween Edition DLC เท่านี้ก็จะมีภาพใหม่มาไหมก็ภาพใหม่ก็คงจะมาหลังจากที่เกม ถ้าเกิดมันจะมีนะสมมุติว่าถ้าจะมีภาพใหม่ก็ต้องเป็นมาหลังจากที่เกม DLC ได้ปล่อยออกมาเลยให้เล่นสักพักแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำในโปรเจกต์ Five Nights at Freddy's ก็คือ รอเล่น DLC นั่นเองว่าจะมีอะไรบ้าง เรามาถึงแล้วครับนะ หลังจากที่เราได้ดูแต่ภาพมาตลอดเวลามาตลอดเดือน ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปลองเล่นเกม Five Nights at Freddy's 4 Halloween DLC นั่นเองจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามชมกันได้ใน part ต่อไปเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับสำหรับเซตภาพ Halloween นี้ผมก็แสดงความ genius ซะส่วนใหญ่นะ ผิดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ genius ก็ย้ำจังเลยนะ <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมไม่เป็นแคสเตอร์สวัสดีครับ